สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสวนคุณดาบสเราจะมาทำวิธีการทดสอบให้ดูนะคะ หลายๆคนบอกว่าระหว่างมะพร้าวต้นสั้น ต้น1ศอกกับต้นที่ยาวเป็นเมตร แบบไหนปลูกแล้วโตไปไวกว่ากันนะคะ เรามาทำแบบทดสอบเลย เราเริ่มปลูกตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภานะคะ โดยเอามะพร้าวทั้ง 3 แบบมาปลูกในถุงรดน้ำเท่ากัน ใช้แสงเท่ากันนะคะ อันนี้คือต้นกลาง อันนี้คือต้นเล็กนะคะ แล้วก็อันนี้คือต้นสูง เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นสูงนะคะ หางปลาทูแบบนี้คือต้นเล็กที่สุดขึ้นมาแค่1คืบเท่านั้นนะคะ จะเห็นว่าน้องมีแค่2ใบเท่านั้นเอง แล้วก็ต้นเมตร กว่าๆ อันนี้จะประมาณเมตร50แล้วนะคะ อันนี้คือมีรากแล้วเรียบร้อย แล้วก็แตกใบจากแล้วด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นในแปลงที่เราให้ดูว่าเวลาที่เราถอนมาแล้วเราขายคุณลูกค้าเป็นแบบไหน อันนี้ก็คือที่เราใส่ถุงขายไว้เป็นต้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3 ไซส์นี้ไซส์ไหนโตเร็วที่สุดนะคะ ผ่านไป 7 วันนะคะ ผ่านไป 7 วันต้นหางปลาทูเห็นไหมคะ ทางด้านซ้ายมือ โตขึ้นมาเกือบ1เท่านะคะ ส่วนถามว่าต้น 30 เซนโตไหมก็โตขึ้นค่ะ แต่ว่าไม่มากเท่ากับต้นเล็กนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า 2 ต้นเล็กเนี้ยยังมีอาหารในลูกอยู่เห็นไหมคะ แต่ต้นใหญ่ อาหารหมดแล้ว อาหารในลูกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะต้อง ทานอาหารทางรากและทางใบนะคะ ส่วน 2 ต้นนี้นะคะ นี่เป็นรูปที่ถ่ายประมาณ 2 สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ ดู 2 สัปดาห์สิคะ ต้นเล็กสุดโตเร็วมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะ โตขึ้นมา 2 เท่าเลยเมื่อผ่านไป 20 วัน แล้วเดี๋ยวทางสวนเรานะคะ จะเก็บสถิติไว้แข่งกันประมาณ 3 เดือน เราจะมาดูค่ะว่า 3 ต้นนี้ต้นไหนโตที่สุดและโตเร็วที่สุดนะคะ ว่าต้นเล็กสุดจะโตทันต้นใหญ่หรือไม่นะคะ เราลองมาดูกันนะคะ แล้วก็ชอบก็กด ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางสวนด้วยนะคะ เห็นไหมชาวสวนจะได้รู้ว่าเวลาที่ไปซื้อมะพร้าวเราควรจะเลือกแบบไหนค่ะ จะได้ไม่ต้องฟัง คนอื่นบอกว่าเขาว่ามาเขาว่ามาสวนเราทดสอบให้ดูเลยค่ะว่าแบบไหนโตเร็วกว่าแล้วก็ไปไวกว่า มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เราไม่ได้ดูแลนะคะ ไม่ได้รดน้ำอย่าง